สวัสดีครับกับผมนาย Krongpob พนากุลชัยวิทย์ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟสุขภาพที่ไม่เหมือนใคร เพราะเป็นกาแฟที่ช่วยดูแลดวงตาช่วยชะลอวัยช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทของเรา โดยเป็นสารอาหารจากธรรมชาติทั้ง 100% ผลิตภัณฑ์นั้นก็คือ My Star Coffee ใน My Star Coffee ประกอบไปด้วยกาแฟอาราบิก้าอันหอมหวนชวนรับประทานแล้วก็มีสารอาหารสกัดที่ช่วยในเรื่องของดูแลสุขภาพที่แบ่งออกเป็น3กลุ่มนั่นก็คือกลุ่มแรกช่วยดูแลดวงตาช่วยชะลอวัยและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญนั่นก็คือสารสกัดจากเบต้าแคโรทีนลูทีนวิตามินเอและโกจิเบอร์รี่ ซึ่งสารเหล่านี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญที่ช่วยดูแลดวงตาของเรานั่นเอง และ สารอาหารอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสารสกัดจากแครอทในแครอทอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนและก็มีคอลลาเจนซึ่งจัดว่าเป็นวีแกนคอลลาเจน นอกจากที่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยดูแลดวงตาแล้วก็ยังช่วยดูแลผิวพรรณอีกด้วย และสารอาหารกลุ่มที่2ช่วยในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันนั่นก็คือสารสกัดจากพลูคาว ซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่อง กลิ่นคาวนะครับเพราะเราสกัดเอาเฉพาะสารสำคัญที่อยู่ในพลูคาวมาเท่านั้นจึงไม่มีกลิ่นคาวอย่างแน่นอน และสารอาหารอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนั่นก็คือสารสกัดจากเห็ดหลินจือ ซึ่งอุดมไปด้วยสารเบต้ากลูแคนซึ่งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ดี และสารอาหารกลุ่มสุดท้ายช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองและระบบประสาทส่วนกลางของเรานั่นก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเอง โดยสารอาหารที่ผมกล่าวมาทั้งหมดรวมอยู่ใน My Star Coffee และใน My Star Coffee 1 ซองมีแคลอรี่ที่ต่ำมากนั่นก็คือ60 กิโลแคลอรี่ My Star Coffee จึงจัดว่าเป็นกาแฟสุขภาพที่ Low Calorie ไม่มี trans fat และ 0% คอเลสเตอรอลด้วย สรุป สารอาหารโภชนะบำบัดใน My Star Coffee ใน My Star Coffee มีนอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีสารอาหารที่ช่วยในการดูแลระบบสมองและบำรุงสมองของเราและระบบประสาทให้ทำงานได้ดีและก็มี สาร เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราและที่สำคัญ ยังช่วย ดูแลดวงตาโดยการ ป้องกันและบำบัดวุ้นในตาเสื่อม ต้อลมต้อกระจก ช่วยทำให้เรามองเห็นชัดเจน ลดอาการพร่ามัว ช่วยปกป้องและป้องกัน เบาหวานขึ้นตา ช่วยป้องกันแสงที่มาทำลายจอประสาทตาของเรา อย่าลืมนะครับ ความมั่งคั่งของการมีชีวิตที่ดี คือการที่เรามีสุขภาพดีนั่นเองครับ